สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมจับคู่สีอีกแล้วนะเพื่อนๆ ครั้งก่อนมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกนะเพื่อนๆว่าให้เริ่มจากสีอะไรก่อนนะเพื่อนๆ ก็เลยผ่านมาได้นะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นด่านใหม่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเริ่มจากสีไหนก่อนดีอะเพื่อนๆ สีสีเหลืองก่อนไหม สีเหลืองน่าจะง่ายสุด สีเหลืองแล้วก็สี สีเขียว โอเค สีเขียวเสร็จ เอาสีอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆ สีส้มนะ สีส้มนี่ เนี่ย โอเค สีส้ม โอเค ต่อไปก็สี อุ้ย เหลือสองสีเองเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ย ง่ายว่ะ ด่านนี้ง่ายเพื่อนๆ ด่านนี้ง่ายมากๆเพื่อนๆ สีชมพู นี่ไงเพื่อนๆ แล้วก็สีฟ้า เอา สีฟ้า สีฟ้าไปไม่ได้เพื่อนๆ สีฟ้าไปหากันไม่ได้เพื่อนๆ เนี่ย เขาติดสีชมพูอะเพื่อนๆ ไปไหนก็ไม่ได้เพื่อนๆ เนี่ย ทำไงเดียเพื่อนๆ เขาไปหากันไม่ได้เพื่อน ถ้ามามุมนี้ก็ไม่ได้ สีชมพูก็มาไม่ได้ จะมาทางนี้ก็ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวลองเอาใหม่ไหมเพื่อนๆ เมื่อกี้เราเริ่มจากสีเหลืองเนาะ จากสีชมพูเมื่อกี้ เมื่อกี้สีชมพู เมื่อกี้สี สีไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม สีฟ้าไม่ได้เนาะ ตอนนี้เราเริ่มสีฟ้าก่อนดีกว่า นี่ โอเค สีฟ้ามาได้ สีเขียว สีเหลืองเอาแบบเมื่อกี้เนาะ แล้วก็สี สีเขียว โอเค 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 สีส้ม สีชมพู อ้าว สีชมพูมันไม่ได้เพื่อนๆ ยังไงดีอะเพื่อนๆ อืม เราทำไม่ได้อีกแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะเพื่อนๆว่าเริ่มจากสีไหนก่อนนะเพื่อนๆ เม้นต์มาบอกเราหน่อยนะเพื่อนๆ เราทำไม่ได้เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะเพื่อนๆ แล้วเราจะได้มาเล่นเกมกันด้วยกันอีกนะเพื่อนๆ ฝากเม้นต์มาบอกด้วยนะเพื่อนๆว่า อืม เริ่มจากสีไหนก่อนอะ